วันนี้เออ
ค่ะก็จริงๆ เป็นครอบครัวที่แบบดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเขานะคะ ก็คือ Bolon ค่ะสำหรับ Spring Summer Collection ที่เรา launch ในวันนี้ อยากจะบอกว่าใน ห้า ปีที่ทำงานมา อยากจะลำเอียงนิดนึงค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า collection นี้สวยสุด
เอ
อือหืออือหือ
ยเป็นไงเราแชร์ trick เลือกแว่นให้หน่อยกับว่าผม
อืมจริง ๆ เรื่อง trick ของแว่นนะคะ มันมันอาจจะไม่ละเอียดพอ เพราะว่าจริง ๆ แว่นมันเป็นสิ่งที่แบบเฉพาะคนมากๆย่ารู้สึกว่าไหนๆเราจะซื้อแว่นแล้วอะเราควรจะซื้อแว่นที่มันดีที่สุดสำหรับเรา
เออ
เพราะว่าดวงตาเราสำคัญมันคือสิ่งที่เราแบบมองโลกที่สวยงามนี้ได้
เออ
เพราะฉะนั้น <laughs> เข้าไปเราเข้าไปที่ร้าน Bolon นะคะ
เออ
ต้องเลือกต้องเลือกเฟรมที่มันเข้ากับหน้า
อ่า
แต่ว่าถ้ามั่นใจแบบย่าอะไรก็ได้
นี่ โบลอนมันพิเศษยังไงอ่ะมีความพิเศษยังไง
ย่ารู้สึกว่าเขาเขาลงตัวในความฟังก์ชันกับแฟชั่นได้ดีมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเลือกวัสดุที่ดีที่สุดเป็นไทเทเนียมแบบพรีเมียมค่ะ
จ้ะ
ก็คือใส่ไปเราไม่รู้สึกว่าว่ามันหนักหัวไม่ไม่ได้ทำให้แบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเขาเน้นไปในทางที่แฟชั่น
ค่ะ
ก็คือจะออกเฟรมแว่นเอ่อกรอบแว่น หูแว่น
อืม
เลนส์แว่น ให้มันไปในทางที่แฟชั่นอือหือ
ครับ อย่างแว่นก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่สำคัญไหมสำหรับ
ยาว่าแน่นอนปกติเป็นคนที่จะเลือกแว่นสุดท้าย
อืม
ก็คือแต่งตัวเสร็จแล้วค่อยเลือกแว่นให้มันให้มันทำให้แบบ
จ้ะ
complete ที่สุดแล้วแต่ว่าวันนั้นเรารู้สึกยังไงอือหือ
ครับ เอออ่ะเชิญชวนเลยจ้ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Bolon Spring Summer Collection นี้นะคะ มาในธีมของ Sight Unstoppable ค่ะ อยากให้ทุกคนใส่แว่นของ
เออ
Bolon แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองได้แบบไม่มีขีดจำกัดค่ะเขามีให้เลือกเยอะมากๆจริงๆ
เอาเลยอ่ะ นี่นี่
It's a beautiful collection อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
เออโอเคอ่ะล่าสุดหลายคนก็ยังฮือฮากับทริปประคองรักของเรากับพี่ณเดชน์ไอ้ที่แบบดมดมดม
ที่ตรงตด
Oh my god.
เออยังไงอ่ะเออ
คนเขาฮือฮาไงเธอออกรายการน่ะยังเป็นอยู่เหรอ
<laughs>
เขาเธอไปออกรายการมา
อืมคือพวกเราเคยเคยสงสัยเรื่องนี้แล้วก็จริงๆในเหมือนแบบใน
เออ
feed อะใน explore page อะค่ะ
เออเออเออ
มันจะขึ้นมาเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าว่าผู้ผู้ที่เขารู้สึกสบายใจที่จะทำ
เอ อ
เออ
แบบนี้ เขาจะมักจะอยู่ด้วยกันได้นานอือหือ
อ่า
มันอาจจะเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยก็ได้มั้ง
คิด
แบบขาดมันไปเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตฉันขาดขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่
ก็คือต้องต้องทุกวันไหมอ่ะพี่ย่าหรือยังไงหรือว่าแบบไปกินที่ชอบไปแล้วไหมอ่ะ
โอ้ยไม่น่าพูดเลยสิ่งนี้
เป็นไวรัล
อืมไม่มันมันไม่ได้ขึ้นกับเราอะของแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคู่ของเราว่าเขาจะผาย
เออเออ กับเขา เออเออเออ
<laughs> ไหวแค่ไหน
เออแต่หมายความว่าพอเขาผ่านปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องตลกเรื่องโจ๊กไม่ได้แบบเป็น
It's funny It's funny สำหรับยาค่ะรู้รู้สึกว่ามันตลก
อืม
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ตลกเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยก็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 ขึ้นอยู่กับคนด้วยค่ะว่าเขาเขารู้แบบเขาอ่านห้องได้ดีแค่ไหนว่าแบบ
อ่า
คู่อยู่ใน mood อะไรแบบถ้าอารมณ์ไม่ดีเรายิ่งมาอะไรอย่างงี้มันก็ไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ react เราอะ
เคยเออ
react เราเวลาเราแบบปุ๊บมาเราเราจะแบบยังไง
เขาแบบ มา
ถ้าพูดแบบเข้าข้างตัวเองนะ
เออเออเออ
หนูก็ส่วนมากจะขำ
เอา
แต่ว่าถามพี่ณเดชน์เขาอาจจะตอบอีกแบบก็ได้
ตอนตอนเป็นไวรัลเราได้มีการคุยกับพี่ณเดชน์ไหมคะเรื่องเนี้ย
ไม่รู้เรื่องเลย I didn't even know ไม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เออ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 
ก็ยินดีค่ะ ใครที่มีคู่แล้วอยากให้มันมั่นคงขึ้น ตามวิทยาศาสตร์เขาพูด
ก็ลอง
เออ
มาว่าประมาณนี้ค่ะ
ก็ลองใช้เทคนิคนี้ได้เนาะพี่ย่าเนาะ
ก็คือ
I don't know.
อาจจะอาจจะเป็นสูตรสำเร็จก็ได้เออ
เอา เออ
I don't know แต่ว่าวิทยาศาสตร์เขาเขียนมาแบบนั้นค่ะ
เออ เออ เอาง่ายๆคือการเป็นตัวของตัวเองในการอยู่กับคู่รักนี่แหละอ่ะสำคัญ
หนูว่าย่าว่ามันคือมันคือความที่เราสบายใจ <laughs> I can't believe เราคุยเรื่องนี้กันอยู่
ใช่
มันคือมันคือความสบายใจค่ะ ถ้าถ้ารู้สึกว่าอะไร ถึงจุดจุดหนึ่งที่อ่ะมันคือจุดวัดแล้วกันว่าในในความสัมพันธ์เราอะถ้าเรามั่นใจพอ
เออ
และเราสามารถตดได้อะก็แสดงว่า คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
อ่า
เพราะว่าเราสบายใจที่สุดแล้ว
อ่าเอาแล้วอย่างในทางกลับกันล่ะ
อย่าง
ค่ะ
สมมติว่าพี่ณเดชน์เธอสบายใจกับพี่ณเดชน์ยังไงเพราะที่แบบทำอะไรเราที่แบบ สิ่งที่เขาแบบเออที่เขาเคยบอกว่าอุ้ย
ที่เขาเคยบอกว่าแบบเออว่ามันสบายใจสำหรับเราอะไรเงี้ยสำหรับเขา
อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่เข้าใจ
อะไรเงี้ย
หมายถึงว่าเธอทำอะไรแม้มีจุดแบบโกโก้ของเธอไงของญาญ่าที่แบบทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคนแบบคนเดียวที่ไม่กล้าทำกับคนอื่น
อ่ะฮะ
มีไหม
อย่างพี่ณเดชน์เป็นการ
อุ้ย
อย่างพี่ณเดชน์เป็นการผายลมไหมแล้วพี่ย่าล่ะ
เข้าใจปะ เออ ไม่กล้าบอกแล้วนะอ่ะ เอาไม่รู้ก็ไปเอาให้ไปตรงตัวเอง
ไม่รู้อ่ะ ใช่ ไม่บอกหรอก
เอออ่ะอีกเรื่องอีกเรื่องอีกเรื่อง
ค่ะ
ก็คืออ่ะล่าสุดก็คือเรื่องอ่ะเก็บฝากไข่นะก่อนหน้านี้
อ่า
อ๋
เคยบอกว่าจะฝากฝากหรือยัง
อ่า
อยังค่ะ
นะแล้ว ทำอะไรด้วย
อ่าจริงๆ เอ่อ เหมือนนึกว่าจะมีเวลาค่ะก็คือคือคุยคุยกับกับหมอเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำการบ้านมาเยอะมากๆ
เออเออ
เคยเล่นหนัง Fast and Furious Love อะค่ะแล้วมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับแบบแบบ
เออ
ผู้หญิงที่แบบถึงแบบถ้าเราเกินยี่ห้าสามสิบอะไรอย่าง
เออเออ
อ่าอ่า
เงี้ยมันถึงเวลาที่เราต้องเก็บไข่
เออ
ก็เลยมันฝังใจมาตั้งแต่ตอนที่เล่นหนังเรื่องนั้น
เออ
แต่ว่าทำไปทำมามันไม่มีเวลาจริงๆค่ะ มันมันใช้ a lot of energy resource ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือมันไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอยู่ๆเข้าไปฝากได้เลยมันต้องมีการเตรียมตัวอะไรอ๋อ
ก็เลย ใช่ค่ะมันมันมันต้องมีการเตรียมตัว มันต้องมี มันต้อง ควบคุมอารมณ์ให้ดี นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งทำทำงานแบบแบบเกือบทุกวันก็เลยแป๊บนึงก็ได้ค่ะแป๊บแป๊บนึงเมื่อเมื่อรู้สึกว่า
เออ
I'm ready เดี๋ยวค่อยไปทำค่ะ ไม่ได้ pressure ตัวเอง
เออ
หมอได้มีการ
นอกจากอารมณ์แล้วคุณหมอเขาบอกเราเตรียมตัวอะไรมากมากกว่าอารมณ์ไหมคะ
อ๋อหมอไม่ได้บอกเรื่องอารมณ์นะบอกตัวเอง <laughs> เอ่อ เอ่อ กินดี
ยินด
ออกกำลังกายเยอะ
ี
อ่า
เออ
ๆ แล้วก็แค่เหมือนแบบ you have to be mentally ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องสภาพสภาพ
จิตใจด้วย
จิตใจต้องพร้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออภายในปีนี้ไหมลูกแผนคร่าวๆของเราจากสิบปีที่แล้วนะ
คือตั้ง มันคือ plan ตั้งสักพักหลายปีแล้วด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อเป็น plan หลวมๆ อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่า
แสดงว่างานก็เข้ารัวเข้าฉ่ำเกินก่อน
ปีนี้ปีนี้จะไม่
เออ
ไหมเออ
ได้
ปีนี้
เออ
เออค่ะ
ปีนี้
ต้องหาเวลาไหมพี่ย่าหรือว่ายังไงหรือว่าต้อง
อะไรนะคะ
ต้องหาเวลาไหมหรือว่ายัง
แต่งต้องแต่งแล้วก่อนหรือว่าต้องไปฝาก
จริงๆ อยากฝากให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มี plan มีลูกแน่นอน
อืม
แต่เรื่องนี้เราก็ได้คุยกับพี่ณเดชน์แล้วใช่ไหมคะเรื่องฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคุยเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันก็มันก็เป็นอันนี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ร่วมกับณเดชน์ค่ะ This is for me
อ๋
เออ
อือฮึ
อ อ่ะโอเคไหมได้ประมาณนี้
ปีนี้
โอเคปีนี้
<laughs> ปีนี้
เออ
เอาเลย
ปีนี้
โอเค ได้ปีนี้เรียบร้อย
สรุปปีหน้าถามมาอีกรอบ
<laughs> ใช่
อ่ะเนี่ยคะ
ถ้าลูกหนึ่งสอง
อยาก